กรีดมือเดียวนะครับ แต่ว่าก็จะให้เสียงเพราะเหมือนกับกรีดสองมือก็คงจะไม่นะครับ ตอนนี้เพิ่งเปิดหน้านะครับ หน้าที่3แล้วเนาะ เพิ่งเปิดหน้าที่3แล้วเนาะ หน้าที่2สุดแล้ว ก็ยังไหลไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับสำหรับมีดที่2แล้วเนาะ เพิ่งเปิดใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้พาเข้ามาชมบรรยากาศยามเช้าในสวนยางของบ่าวโรจน์นะครับ วันนี้ใบยางก็เริ่มเขียวเข้มขึ้นมา ในขณะที่บ่าวโรจน์ก็เริ่มกรีดปกติแล้วนะครับ ตอนนี้กรีด2พัก1นะครับ กรีด2พัก1ก็จะเริ่มมีดนี้มีดที่2นะครับ วันนี้นะครับที่จะกรีดก็คือมีดที่2ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่บ่าวโรจน์ไม่ปิดหน้ายาง พอมาช่วงนี้นะครับ ช่วงมีนา เปลือกยางส่วนหนึ่งก็จะนิ่ม เริ่มกรีดง่าย น้ำยางก็จะเริ่มออกดี เพราะว่าใบเขียวเลยเนี่ย การสังเคราะห์แสงก็เริ่มดีขึ้น ดีขึ้นในระดับที่น่าพอใจนะครับ ทีนี้เปลือกยางก็มันนิ่มทุกๆปีนะครับบ่าวโรจน์ก็จะสังเกตตลอดว่าในช่วงเนี้ยช่วงหลังจากที่เราช่วงกุมภาต้นกุมภาปลายมกรานี้บ่าวโรจน์ก็จะกรีดแบบ1พัก3ใช่ไหมครับ เลี้ยงมาเรื่อยๆ พอขึ้นมีนาปุ๊บเปลือกยางใบยางเริ่มพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็เปลือกยางก็จะนิ่มขึ้นนะครับ เปลือกยางนิ่มขึ้นกรีดง่ายน้ำยางไหลดีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูว่า เป็นเพราะใช้ฮอร์โมน เป็นเพราะใช้จุลินทรีย์ เป็นเพราะมีดคม หรือว่าเป็นเพราะเปลือกยางนิ่มตามธรรมชาติ เดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้เป็นหน้าที่3แล้วเนาะเปิดหน้าที่3แล้วนะครับ ก็ เพิ่งเปิดได้วันหนึ่ง ก็ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่การไหลนะครับเดี๋ยวไปดูต้นที่เปิดแล้วนานๆแล้วนะครับ ว่าจะนิ่มจะไหลแต่เปลือกนิ่มนะครับขนาดกรีดมือเดียวยังไม่มีเสียงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับเดี๋ยวให้ลูกจับกล้องให้นะครับ มายืนตรงหัวพ่อ ไม่เห็นนะครับก็ ไม่เห็นหน้ายางครับ ต้นนี้ก็ จะไหลดีนะครับอันนี้มีดเดียวที่กรีดเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวต้องควักออก เพราะว่า ล้นแน่ครับ ต้นนี้จะไหลดีเป็นพิเศษหน่อย นะครับดูว่า เปลือกยางจะนิ่มจริงไหมนะครับ นิ่มเพราะสาเหตุ เดี๋ยวเพื่อนๆฟังเสียงเอานะครับ การไหลของน้ำยางดูนะครับ ก็ไม่ถึงกับ เปิดก๊อกนะครับแต่ว่าก็2มีดเต็มถ้วยนี้นะครับถ้วย 1000 ซีซีอ่ะตกตามมา ต้นนะครับ ตอนนี้ก็ยัง แก้ไขเชื้อรานะครับ คือมันติด ราชมพูนะครับ ราชมพูป่ารถก็ จะใช้วิธีผ้าเช็ดตลอดนะครับ ไม่ให้มันลามไปติดต้นอื่นอ่ะต้นต่อไปครับ ยืนอยู่หัวนู่นเลยครับยืนอยู่นี่ ต้นนี้เป็นยางเม็ดนะครับ ยางเม็ดคือไม่ใช่ยาง ติดตานะครับ การไหลก็ มีดหนึ่งนะครับ มีดหนึ่งได้ ครึ่งถ้วย ต้นหนึ่ง ต้นที่ไหลดีก็ไหลดีปกตินะครับต้นที่เปิดหน้าใหม่ก็ต้องรอปรับสภาพตาม กระบวนการ อันนี้เปลือกเสริมนะครับ ไม่ใช่ข้าวแก่นนะครับ เปลือกเสริมมันสีคนละสีเฉย โอเคเลย เนี่ยครับ ใบยางเริ่มเขียวนะครับเขียวเขียวเข้มแล้วนะครับ ตอนนี้ก็บ่าวโรจน์ก็ใช้วิธีการกรีดแบบ2พัก1อยู่นะครับ เพราะว่าฝนก็มาเรื่อยๆนะครับ ต้นปีละปีนี้นะครับ ก็การให้ผลผลิตก็ดีขึ้นนะครับ